สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ REALMO STUDIO Channel นะครับ อยู่กับในรายการเดิมนะครับ ชวนไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาประกอบโมเดลตัวจิ๋วกันครับผมเป็นงานแท้จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ อันนี้ก็ให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าแบบว่าคนที่อยากจะเริ่มเล่น อันนี้ผมก็ซื้อมาครบเซตเลยของกลุ่มหมวกฟางนะครับผม อันนี้ผมก็ซื้อแบบภาคใหม่ล่าสุดเลยภาควาโนะนะครับผมตอนนี้เนื้อเรื่องในวันพีซนี่กำลังดุเดือดมากเลย เดี๋ยวผมรีวิวกล่องก่อนละกันเนาะ เป็นกล่องเล็กๆง่ายๆนะครับ กล่องพลาสติกไม่มีอะไรมาก ก็จะมีรูปตัวละครนั้นๆนะครับที่อยู่ด้านหน้า ถ้าจะสังเกตเห็นปะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ Animation 20th Anniversary แล้วก็ตรงนี้นะครับมีสติ๊กเกอร์ Toei Animation นะครับผมตราแมวนะครับที่จะบ่งบอกว่ามันเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของบันไดนะครับผมบันไดที่เดินขึ้นนะ <laughs> คือมันผลิตมาเยอะมาก แต่เราก็ต้องเลือกดูว่าเราอยากจะซื้อในลายแบบไหน ของผมก็จะซื้อในลายวาโนะนะครับผมกล่องทุกกล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกตัว นี้ผมก็จะมาประกอบให้ดูแล้วกัน ผมซื้อครบเลยของกลุ่มหมวกฟางนะครับ ทีนี้เริ่มจากตัวไหนก่อนดี เริ่มจากตัวที่1ก่อนละกัน พอออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ง่ายๆ มีไม่กี่ชิ้น 3 ชิ้นแค่นี้เอง อุ้ยแต่ทำ detail ดีนะ กางเกงในด้วย ดูดิกางเกงในสีขาว แล้วก็มีส่วนตัวด้านบนนะครับผม แล้วก็นี่นะครับรู ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ แดนเสร็จ1ตัวแล้วนะครับผม ต่อไปก็เอาเป็นตัวเวอร์ชัน2แล้วกัน ก็คือโซโลนะครับผม โซโลออกมารู้สึกจะมีแค่4ชิ้นนะครับ นี่นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ แล้วก็ดาบอันหนึ่ง แล้วก็หัว นะครับผม ใส่ผ้าคลุมก่อนนะ มันจะมีรูอยู่ด้านหลังเนี่ย แล้วก็ มีที่เสียบเข้าไป ใส่ไปแล้ว ง่ายมาก ถ้าคนที่ประกอบเรซินนะ แล้วมาประกอบไอ้แบบนี้นะ คือไม่ต้องกลัวหักเลยอะมันเป็นแบบวัสดุ PVC อะครับ เหมือนเป็นยางอะ มันงอได้ มันอะไรได้เนี่ย ตกก็ไม่หักอะไรเงี้ยครับ ก็สบายใจได้เลย ผมประกอบแล้วผมมีความสุขมากเลย แต่ก็สนุกคนละแบบนะ กดลงไป โอเค เรียบร้อย ตัวที่2เสร็จไปเอาไปตัวที่3นะครับซันจิเป็นตัวไม่รู้มือขวาหรือมือซ้ายนะของ luffy นะครับผมก็ใส่เลยง่ายๆปั๊บ เสร็จตัวที่3แล้วต่อไปก็เป็นโรบินจังนะครับผม ก็จะประกอบให้ดูนะ นี่มีแค่3ชิ้นเองเนาะโรบินง่ายๆ กรอบรูก่อน ปุ๊บ เสียบลงไป แบบผมแบบลงน้ำหนักได้เลยผมไม่กลัวหักเลยเรียบร้อยตัวที่4นะครับไปตัวที่5นี่ชอปเปอร์จังนะครับง่ายๆนี่ แล้วก็นี่ใช่ แต่ตัวนี้น่ารักมากมีดาบจิ๋วให้ด้วยนะเกาะวาโนะก็เป็นเกาะแบบว่าเกาะซามูไรนะครับผมทุกคนก็จะใส่แบบกิโมโนแบบว่าชุดญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะ ตัวนี้โหผมชอบตัวนี้มากครับผมชอบมากชอบมากเป็น robot นะครับชื่อแฟรงกี้นะครับก็มีแค่3ชิ้นเท่านั้นง่ายมาก ทีนี้เราก็แค่ใส่รูเข้าไป โอเค ปั๊บแล้วก็ใส่ครึ่งตัวล่างด้านบน ฮึบ แล้วก็ใส่หัวนะจ๊ะ ปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งตัวนะครับต่อไป นี่ มาแค่4ชิ้นนะครับผมอูซบนะครับผมจอมโกหกโอเคต่อไปก็ใส่ก่อน โอเค นี่เราก็ใส่ดาบเข้าไป นี่ฮะเรียบร้อยแต่โซโลดาบเท่กว่าดูนะ มี detail กว่า ใช่ไหมโอเคต่อไป นี่ผมชอบตัวนี้มากตัวนี้ detail ดีบรูคนั่นเองครับผมตัวเนี้ยถ้าจบแล้วอ่ะในเรื่อง One Piece นะน่าจะเป็นตัวที่น่าสงสารที่สุดนะเพราะว่าจะต้องแบบว่า ไปงานศพของทุกคนในกลุ่มหมวกฟางนะ เพราะว่ามันไม่มีวันตายก็บรูคก็เป็นนักดนตรีนะครับผม อ๋ออันนี้ก็ อ๋อดึงออกได้หมด ผมก็ลืมเอาออกเมื่อกี้ นี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับ เท่มากนี่แล้วก็อันนี้ด้านหลัง คือผมแบบประกอบไม่ยั้งเลยครับ <laughs> ง่ายมากดูดิมีความแบบว่า เป็นพัดใสด้วยนะด้านล่าง โอเคต่อไปนะครับตัวสุดท้ายแล้วก็คือเจ้า luffy ของเรานั่นเอง แล้วก็ใส่หัวนะครับ จริงๆแล้วดาบนี้ก็เป็นดาบ top ของโลกเลยนะแล้ว luffy ก็ได้มาแล้วก็เอามาใช้เล่นควงมั่วซั่วมาก <laughs> แม่งถือแล้วมึงเอาไปต่อยคนอื่นนะไม่ฟันนะ โอเค ถ่ายได้เรียบร้อยเสร็จแล้วครับผม โอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นตัวเล็กลดขนาดลงมาหน่อยนะ <laughs> ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มสะสมนะครับก็มาเริ่มแบบงานแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะราคามันก็ไม่ได้แรงมากราคานั้นก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับซึ่งหาได้จากไหนบ้างก็อาจจะตามห้างพวกนี้ก็มีขายนะครับสะพานเหล็กคลองถมอะไรเงี้ยครับเรื่อง detail ของโมเดลตัวแบบนี้นะครับวัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็น PVC นะครับไม่ต้องกลัวหักเลยประกอบง่ายนะครับผมแล้วก็ detail ของตัวงานบอกเลยว่าดีมากๆนะผมก็ถ้ามี 10 ก็ให้ 10 นะครับผมเพราะว่า หน้าตา detail อะไรพวกนี้มันก็ตรงตามในการ์ตูนเลยนะครับอนิเมะของเขาเลยมีหลายตัวมากแต่ถ้าเราจะซื้อเราก็แนะนำให้เก็บเป็นลายๆไปเนาะอย่าไปแบบซื้อมั่วซั่วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหยุดไม่อยู่นะ <laughs> ไม่ได้คุณจะซื้อแบบกระเป๋าเงินในกระเป๋านี่ลงทะเลเลยนะคงมีประมาณแค่นี้คลิปสั้นๆนะครับถ้าใครอยากเห็นผมเอาโมเดลตัวอื่นมาประกอบอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านล่างติ๊งๆให้ผมด้วย <laughs> ครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอไปรับชมกันนะครับผมบ๊ายบาย